ครับเท่าไหร่นี่3 โลเท่าไหร่เนี่ย32เนาะ3 โล 2กับ2 โล 7
ครับผม สวยจริงๆ นี่สวัสดีครับ สวัสดี FC ช่อง YouTube บ่าวนิพนธ์มากินมาเที่ยว แล้วก็สวัสดี แฟนเพจร้านเฮียรักทุเรียน ระยองเกรดเอด้วยผม เป็นเพจร้านเฮียรักมะปราง ทุเรียนระยองเกรดเอครับ โอ้โห สวยครับ
ร่องจากหนุกโบลูก เดี๋ยวลอง
ลอง
สักลูกไหม
ลองปอกจากลูกวะ
รับรองไม่ได้กิน
<laughs>
นิ้วอาจจะหายไปกับทุเรียน
เนี่ย ใครอยากปอกทุเรียนเป็นให้มาดูคลิปบ่าวนิพนธ์ได้เลยครับผม
เหมือนจะโดนนิ้วนะแต่ไม่โดน
ใช่ครับผม
ลองดู
นี่
เวลาไม่มีทุเรียนก็หยุดไง
หยุด
หยุดเลยครับ รอทุเรียนอย่างเดียวครับ
ขายส้มบ้างขายมะม่วงบ้างนะ
ส้มมะม่วงโลละ20 บาท
ถ้ามีเวลา
แล้วก็ถ้าไม่ขายก็ กักตัวนอนอยู่บ้าน
ตัวใช่ครับ
ใช้เงินเก่าเนี่ย
ใช้เงินเก่าให้เงินใช้เงินขายทุเรียนนี่แหละ
<laughs> ว้าว
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อย จัดไปอีกหนึ่งคิว คิวนี้สอง
อันนี้กรอบนอกนุ่มในครับเนี่ย ใช่ครับ แล้วก็สุกพอดี
ไอ้กรอบนอกนุ่มในมันตรงนั้นแน่เลย เออแล้วกับสุกพอดีแล้วมันต่างกันยังไง
สุกพอดีมันก็นุ่ม
มันจะนุ่มกว่านิดหนึ่งอย่างนั้นเหรอ
มาครับมาดูกันต่อครับผม
กรอบนอกนุ่มในมันก็จะ
กับ ช่อง YouTube บ่าวนิพนธ์มากินมาเที่ยว
มันจะออกปามนิดหนึ่งอย่างนั้นเหรอ
ใช่ครับฉีกเป็นเนื้อไก่
แล้วก็ แฟนเพจ
อันนี้สุกพอดี
ต้องรออีกสักวันหนึ่ง
ร้านเฮียรัก
ใช่ไหมแล้วกรอบนอกนุ่มในต้องรออีกสักวันเหรอ
มะปรางทุเรียนด้วยนะครับผม
สามไม่ต้องรอก็ได้กินก็ได้เลยไงแต่มันจะแข็งหน่อยให้นั่นเอง
ฝาก FC กดติดตามในเพจ
ใช่ครับ
ร้านเฮียรักด้วยนะครับผม จะมีทุเรียนอัปเดต
3 โล6
ให้ FC ได้ดูทุกวันนะครับผม
3 โล 1
ก็คิวนี้ก็จัดไป2ลูกแล้วครับผมสวยๆนะ สวยจริงครับผม
กลมบล็อกเลย
หน่วยอยู่นี่เห็นมั้
แม่น
อ๋อ งามงามเนี่ย แก้คักว่าจนว่าเห็นเม็ดดำปื้อเลย
แกครับแก
<laughs> ครับ
ขั้วแข็งแข็ง ขั้วแข็ง
พิกัดอยู่
ขั้วแข็งแล้วก็ไม่หนักเบาๆ ทุเรียนแก่มันจะไม่หนัก
ครับ
ของระยองครับเนี่ย
โอ้โห ว้าวครับผม
นี่อะไร กำลังกินเหรอ
กำลังกินมันกรอบนอกนุ่มในเหรอ
กรอบนอกนุ่มในอยู่นู่นใช่ไหมล่ะ
อันนั้นเหรอ เฮ้ยลูกนี้เฮีย
ไอ้ลูกนี้คืออะไรนะ
กำลังกินเหรอ
อันนั้น
อ๋อนั่นกรอบนอกนุ่มในอันนี้สุกพอดี
สุกพอดี เออแล้วก็ข้างในนี่สุกพอดี
อันนี้กรอบนอกนุ่มใน
ใช่ครับเนี่ย รอบไปเลยครับ เนี่ยบ่าวนิพนธ์
เมื่อกี้มันไม่มีเวลาไง
เมื่อกี้ไม่ทัน
ใช่
คุณไม่เอาโทรมาลองดูใช่ไหม
อ๋อครับครับแมนสวยสวยจังเจ้า
ตอนแรกทำอย่างเงี้ย
บ่มีเวลาจังหวะเนาะม้าบึ้มเดียวโอ้โห
มาปิ้งเดียวไม่ได้ทำรีบเลย
ใช่ใช่
มันค่อยไม่เละ
งามเลยครับแบบนี้
สั่งปุ๊บได้ปั๊บ ร้านเฮียรักอาราเบ้
<laughs> สุดยอดครับผม มี
เอา
มันมีอยู่แต่มันเตรียมไม่ทันครับจริงๆครับ จริงๆครับผม มีทุกอย่างครับแต่ลูกค้า เยอะมากเมื่อกี้โอ้โห
คนละ5 ลูก5 ลูก
เออ นี่เข่งที่สองแล้วครับผมเปลือกอ่ะ
ที่สองเต็มแล้วครับ FC ดูเปลือกไหม
นี่ สวยๆครับ
ขอเข่งในสาวดิปอร์
ครับผม นี่ทุเรียนสวยๆครับ
ขอบคุณมากครับเฮีย เดี๋ยวประกาศให้เอาทุเรียนไปกิน
ครับผม
ไปนะไปลูกใหม่ เอาถุงนี้ไปได้ไป3 โลนะครับ หนักไหม
อันนี้แข็งกว่านะ
เป็นไม้กายสิทธิ์
อันนี้นิ่ม
เดี๋ยวนะ มา
มันก็ยังนิ่ม
นุ่มอยู่ไหม เอาแข็งกว่านี้หน่อยเนาะ
ค่ะ อันนี้
2 โล 8ได้ไหมครับ2 โล 8เท่าไหร่ไหมครับ เอาเรื่องมาแล้วเอาปะเรียบร้อยเรียบร้อย50ดื่มเพื่อให้กำลังงาน สำหรับ
ขายเข้ากองกลาง
เข้ากองกลาง
เข้ากองกลางแน่ปุ๊บปิ๊บ
ไม่มี
ไม่มี
ไม่ค่าเอ็มร้อย
ค่าเปลือกค่าเปลือกแล้วถุงไปไหนอะ
ไม่มี
นะ
ก็ใส่ถาดโฟมให้เขาก็ได้
ไม่ใช่มันถุงใหญ่ไปหรือเปล่าเนี่ย
ก็ใส่ถาดโฟม
อย่างสวย
นี่ค่ะ เปิดแล้วค่ะ220
เรียบร้อยครับ616 บาท
กรอบนอกนุ่มในกินลูกนึง
ได้ครับ
ว้าว
แล้วใส่ถุงให้แป๊บ
เอาถุงมาถุงมา ถุงไหนเอาถุงเล็กก็ได้
นอนบ่อิ่ม
8โล 16
นอนบ่อิ่มบ่สาวน้อย
สาวน้อยนอนไม่อิ่ม
อ่า
จะเป็นอะไรแม่สาวน้อย
หลับ
ฮ่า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 528ยิงอะไรเงี้ยเอาพอ เราชนะ อะไรจ้าลูก เอาไปเนี่ย
ก็ให้ตาพาไป
ขวบเดียวรู้จักเซเว่นแล้ว
โอ้จะเป็นคือกันครับ คือกันแน่นั่นก็ได้อยู่บ้านนั่นนะ
เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยครับเนี่ย
เรียบร้อยครับผม
ครับ
สวยครับ
ทำไม เอาเลยกดเลย
อ๋อ
เอากระดาษรองนะครับ
โอเค
ได้ครับ
ก็ได้
ได้
น่าจะได้นะ
แข็งกรอบหวาน
ต้องหวานนะ
หวานอยู่แล้ว
กรอบอ่อนไม่เอานะ
เออ
เท่าไหร่คะ
เป็น
เอา
เป็นตะแข็งนะ
เขาจ่ายไหม
เมาจ่าย
3 โล2ขีด
จ่าย50 บาท
704 บาท
เมาจ่าย
ใช่ไหม
ได้ เอาให้น้องหน่อย ชิมสอง ได้แป๊บนึงนะ
เดี๋ยวดูโอนนะ
ครับ ได้
ถ่ายคลิปครับไปลง YouTube อ๋อครับผม นี่แหละขอบคุณครับขอบคุณ นี่ต้อง
เดือดร้อนเลยใช่ไหม
เดือดร้อน <laughs> เนี่ยรับชมคลิปแล้วก็ต้องมาซื้อกันถึงหน้าร้านเลยนะครับผม อร่อยจริง มีให้เลือก ตามใจลูกค้าบางคนก็ชอบแบบสุกกำลังกินบางคนชอบกรอบนอกนุ่มใน
อันนี้
บางคนชอบหามแข็ง
หามแข็งครับ หามแข็งใส่เนื้อมันได้
ก็แล้วแต่คนชอบแล้วแต่ลูกค้านะครับผม
โอนใช่ไหมครับ
คะ
โอนหรือว่าไง
โอน โอน
นี่ครับเลขบัญชี
ก็โอเคกันนะ
บางทีลูกค้าก็ ชอบทุเรียนไม่เหมือนกันครับ ก็แล้วแต่ลูกค้าเลือกได้ ตามใจลูกค้าชอบครับผม เนี่ยอย่างคิวนี้แกลูกค้าชอบบอกว่า
704 บาท
แบบ
ครับผม
กรอบชอบแบบกรอบนะไม่สุก
ปลางมัน
ครับ
ไปแล้วค่ะ ไปแล้วจ้า
ไม่ต้องถึง700วันนี้ได้แล้ว500ใช่ไหมพี่ครับ
ขอบคุณลูกค้าครับผมขอบคุณ
เล็กเนาะ
กิโล10 ขีดหรือเปล่าล่ะ
ครับป้า2 โลครึ่ง550
<laughs>